สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แบบน้องอรินนะคะ วันนี้น้องพีก็มาถึงเอ่อจะมากวาดมูลนะคะเราดูน้องอรินนะคะ เมื่อเรามาถึง แล้วเราไม่เข้าไปหานางดูนะคะน้องพีกับน้องพียืนอยู่นี่คุณแม่ก็ยังไม่มาดูนางนะคะนางก็จะดิ้นดิ้นดิ้นนะคะ ดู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 
ใส่ข้อ
ให้จะคอหัวตัวเด้อ
มาขอขอว่าอาจารย์คนอาจารย์คนเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวเราขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่าย ไปแล้ว กลับมาแล้วค่ะน้องพีนะคะก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย นะคะ ดูน้องอลินยืนกินหญ้าคนเดียวเมื่อกี้มันน่ารักมากเลย โอ้โหหญ้านี่ก็เป็นของน้องอลินเอง <laughs> ไปกินกล้วยแล้วค่ะ ไป
กระบวนเนาะ
เจียกินเผ็ดนะก็จะบุญตาก็ห้ามไม่ร้อยจ้ะ มันติดข้าวแล้ว
หืม
ปกติคือบุญตับไฟ ปกติไอ้บุญตับไฟ
อืมนะคะกินกล้วย
อืมที่หัวช่าง
นี่แบบเนี้ยบานาอยู่สัตว์ดอกบะเนเออ
เป็นใจคิดนะ
ก็ละ
โอ้ยกิ้วนะเอ้ยเซอร์เซอร์มันเอา
เป็นใจคิดนะ
เออ
เออคุยคุยจ่ายบอกกันเลยเออ
โอ้ยงง
อืมเชื่อ
ห้ามแล้วแน่ ไม่รู้สึกว่าไปมีมือเถอะนะ
เราไม่แก่บาระวังจ้า
กว้างด้วยเนาะ ไม่เป็นไรด้วย
อีโน อีโนมวยบาตลา
มันจะไม่ไม่เจ็บ
ใจก็กับไง
โอ้ย
ฮะ
<laughs> สองหวีจะอิ่มไหมไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
หมดแล้วเนี่ยสองหวีเมื่อกี้เอง
<laughs> จ่ามาสเตียเลยจ่าเนี่ยเฮ้
สเตียจมหนึ่ง
เออ
มันกระปุ้งว่ากำลังสับเลย
เออ
อืมดูท่านาง
ไอ้คงตะไคร้ที่
ดูท่านาง
บาตลามามุยเกลือ
เออควายห้างด้วยค่ะ
เออ จ่าเว้ยเว้ย
หมดแล
บะมันก็เลย้เออเนี่ยไม่ว่าคือบท
ว หอมอ่ะนาวาลา
อ้าวเราไปมองหอมไหมวะ
บินแล้วกันไง
อ๋อใบอะไร ใบน้ำส้มสายชู อ่า
วันนี้น้องพีไม่เข้าไปหานะคะ น้องพี
แต่ก็จะใกล้
น้องพีเจ็บขา
พี่ก็เจ็บคอทับโดย
โทรตามไม่
พี่ก็เจ็บคอเหมือนกันครับ ไม่ได้สั่งไม่เต็มใจเลยนะ
ดูท่านาง ดูท่านาง
จกมาดิยกมาดิยกมาดิ ใจใจจะโดนจะโดน แจ๊ตัวดำตัวดำจังเลย ไปหูไปหูสีเทา ช้างเผือก งูสีทอง เท่
ดูท่ากินอ่ะเป็นตาเอ็นดูแท้
เป็นตามมาตามไปทางนี้โอ้ยพี่ดูกันเลยพี่พี่เนี่ยไม่ต้องเลยวะ
ฮาริน ทำตาเหลือกเลย เอาเอา
กูกันเลยพี่ข้างพี่
คนไหนบ่แม่จีว่าจ่าอยากละยีรับแซมเด้อ
ไปจี้แล้วไปอยู่ด้วย
นั่นเดี๋ยวหันวาสิบสาม
ขออนุญาตไป บอกว่า
จำอยากละยีรับแซมเด้อเป้ง
อืม
เอาผมไม่ยอมให้น้องช้างเป็นเลย มามา
นี่กี่โมงตุ้ย
อยู่แน่มุมแน่
ยกมาดิ ไอ้ผู้ช่วย
อยู่มุมแน่คือยายจ้ะ
ดีด้วย
นะ
เออกับโอ้ ขยับทีเดียว ยกมาดิยกมาดิเนี่ย
แม่มาด้วย นายช้างมันหมุนแบบไหน
ยกมาดิยกมาดิยกมาดิโอ้
<laughs>
โอ้
อารินเนี่ยอารินมา
แม่เสียกี่เรื่อง ยกมายกมาไอ้ยายเลย มาซะ หาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อย่างเดียวเราไม่ถูก
<laughs> ลองตามแม่ค่ะ
อย่าเล่นเยอะ อ่า อ่า
เออลองตามแม่ลองตามแม่
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
อืมนะคะ
เยอะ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  เยอะเยอะ เฮ้ยตัวเขาสีชมพู สังเกตตัวที่สีชมพูปั๊บจะเต้นปั๊บ อ้าวทาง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 
ลองตน
อย่างแม่บอก
ลองลองตามแม่ค่ะลองตามแม่
ยกมาดิยกมาดิอู้ มัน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  เต้นเปล่า เต้นเปล่าท้าย ป้าเป็นไร อืม เอา
รอมาแล้ว
เฮ้ แค่มาคนเสือได้แล้วปั๊บน้องเงินกันจ้ะ ไปไป
อืม
เอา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  นี่เอ๊ะ
ผิดเอ้า
ยกมาดิยกมาดิ
ของอะไรอยู่กับอลินก็ตามมันจะพังทั้งหมด
ปั๊บปั๊บ ปั๊บสวัสดีครับเอ๊ะเอามาดูมันสวยด้วยใครดูนะ ปั๊บมาเอาเอามา
อุ้ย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 
เอ๊ะเอาเอา
ผิด
โอ้มาดิ
ผิด
อ่ะปั๊บ
อ่ะ อย่างเร็วเลย
แอบไปคงเล่นกีตาร์
<laughs> อย่างเร็วเลย
ปั๊บตีมันนะ
แต่ปอบเก็บจู้อะตัวไอ้กูมันปะ
ปั๊บเก็บมา เดี๋ยวท่านกินเสีย
ผิด
แค่นี้แหละปั๊บ
ผิด
เรียกการลูกแล้ว
<laughs>
พี่ต้องไปเอาเพียงเป็น แม่ เดี๋ยวจะซื้อใช่ไหม เดี๋ยวจะซื้ออาจจะไปเอาเดี๋ยวออกจากแล้วเช้า เดี๋ยวนะครับ
นะคะมันอยู่ตรงนู้นน่ะถ้าเป็นน้องพิงนะแม่ป๊อปไม่ยอมหรอก อยู่ตรงนี้นั่นนั่นนั่นสีเหลืองๆนะคะ
ใส่ดี
พีกีเก็บออนแล้วกี
ฮะ
เก็บออนแล้ว นี่น้อยเก็บออนไปโยมเอ
เก็บมา เอาเก็บมาเก็บมา เอาเก็บมาเอาเก็บมาเออ
เออเนี่ยสั่งได้ด้วยเป็นน้องพิงสั่งไม่ได้นะคะ
เอา เก็บอีกเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บนู่นนู่นนู่นมาเก็บมาเก็บมานี่เก็บมา นี่มันล็อกมือ
เอาผิด
ไปดิอ่ะเออเก็บมาเลยค่ะ โอ้ นั่น
มีการ
เราเก็บผิดอย่างนี้ว่ะ
<laughs> มีการไม่พอใจด้วย
โอ้ย เราเก็บผิด
พี่หลบทัน พี่แกสุดยอดมาก
โอ้ยโจกินไอ้หลอกไอ้ไอ้ ไอ้เก็บไอ้ข้างหลังไปก็
ทำไม ทำไม เรามานั่งต่อ <laughs> ตัวสั่นนะเนี่ย <laughs> ตกใจนะคะแต่ไม่โดน
เหลือทันไงฉลาด พี่เก่งเนี่ยเหลือทันพี่แกเพาะสองเอาเพาะกันในเดือนมาพี่ก็มาเข็น ก็เหมือนกัน ฉลาด
คนลุก
มันสมองดีกันไป
มาแล้วค่ะเราเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละถ้า
ฉันจะเลย เห็นเลย
เดี๋ยวลิงก็นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวนางก็เดินมาหาเอง
ไอ้ฉลาดลงไปหนไอ้ลองไปตีตัวแล้วยังบอกแล้วไปลุกทันไปฉลาด ฮะจัดเด็ก ไม่เข็ดฟันไม่เข็ดฉันไม่เข็ด ได้เลยจ้าไอ้หนูน้อย อืมอยู่ดินี่เดี๋ยวจะเอาไปฉันรู้รู้จะรู้มันเรียกกันแล้ว
แต่เธอจะก๋วยเตี๋ยว
มันกินนะ
<laughs> หลุดอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาคงเขาแล้ว
แต่เธอจะก๋วยเตี๋ยวเลย
จ้าคุณดูนะ
หิวไหน
เดี๋ยวจ้าก็ดีเลย อืมเออจัดการเลย
โม เห็นโมโม เห็นหมา <laughs> ดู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 หูหูกลาง
เห็นมั้ง
ดูหูกลางเฮ้ยมันตัวอะไรอะ นั่นว่าละ
ฟ้องแล้ว
ว่าละ
มาดิก็มา ว่าอะไรลง
โม โมวิ่งหายไปละอลิน
อาจารย์เดี๋ยวว่าอะไรกี่วิ่งดิไอ้สวัสดีสวยอังกฤษอะไรกี่
ไปตั้งนานแล้วนั่น ไอเอไอเอร่อง
ไอ้เปียโอ้ยอังเปียยังไง
ไอจอย
อะไรนะ
ดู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 หูกลางหางตั้งใส่หมา ดูนะคะ
อืมไม่กล้าอะไรกันเลย
ดูนะคะ
เดี๋ยวพอเรากินนั่งพี่เออตัวนึง ตาเขาจะเงี้ยกัน
ดูดูไปยืน action ดู
มันกูตะกาเราเป็นปะ
ดูไปยืน action ดูดูนางไปยืน น้องพิงไม่อยากไปเพราะว่าคนแม่ไม่อยู่นะคะไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ป๊อปนางไม่ถูกกับน้องพิง <laughs>
ยาไปดูกับพี่ถูกไปอยู่ที่นึง มันหลอกให้พี่ตายใจ พอเข้าไปหาก็ถูกโดน อาจจะเจอแกโจเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
ขยะจั่วเพชรอายุได้ยี่ ไม่มาหรอกเดี๋ยวพวกเรานั่งอยู่นี่ พี่ไม่ต้องหิวอะไรหิวอะไรยาม ก็คือเตะกูอะ
รู้
อย่าว่าไอ้ยาม
เราแค่เดียวเฉยๆมันจะร้องได้ปะเนี่ย มันไม่กล้าร้องหรอ เราเล่นแบบนี้
เอามาทำไมทางนู้น
อีกูเป็นอยู่ละ เยอะๆนะ โอ้ยมันหยาบมั้ง
ไม่ใช่ว่าไอ้ยาม
เยอะเลยนะไม่ว่า
เอ้าอยู่ดีก็ไปเดินตามเขา
เดาอะไรเขาจับดึงอ้วน เออเราเราทำเราทำต่อช้าง เยอะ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  ก็ไม่ได้กินกันนะ ว้าว ว้าว ตัวเราเราเลย
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่ลองเสียงเรา เออยังนิ่งอะตัว เป็นมันจะกองเจียงบุญเลย ยังนิ่ง เนี่ยเป็นมาหลอก
มา
หนึ่ง หนึ่งกัน เอ้ย
เล่น
ราชุมพลไม่ใช่
มา
ราชุมพล
ก็ได้
เนี่ย
นาชุมพลไหม
ที่อาโอตราสุกิไม่ใช่
อาบุญชูก็ โอ้กระอยู่เมื่อเจียงด้วยแล้ว
ก็ไม่เคยพูด
น่า
ลูกอ้วนมันเคยชี้เลย
แค่ว่าสนุกอ้วนเนาะเคยกินดงตรงใส่ยางนางไอเลยชักเขยอ
เลยเชื่อ
คนกับช้าง
เลยเชื่อ
นุกอ้วนเนาะนกันหัว
นั่นคืออะไรจะแค่อย่างนั้น
ดูนางไปยืนกินอ่ะ
อันที่รักกูแม่ว่ะ
เป็นตาเอ็นดูแท้ นะคะ ก็สรุปว่าเรานั่งอยู่อย่างนี้กันทั้งคลิปนางก็ไม่มาหาเรา <laughs> นะคะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอรินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย